สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับมาดูการ save show แล้วก็การ Export Show ไปสู่บอร์ด Control ChamSys นะครับว่าเรา Export ยังไงนะครับอันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่เมนูที่เป็นเมนูของฟังก์ชันของตัวโปรแกรมนะครับเลือก Setup 1ครั้งนะครับกด Save Show นะครับ มันจะให้เราคีย์ ชื่อโชว์นั้นนะครับว่าเราจะใส่ชื่อว่าอะไรนะครับ สำหรับอันนี้เป็นผมใส่เป็นโชว์ 01 ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกด Enter 1 ครั้งนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปดูตัวไฟล์นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนก็คลิกที่ไฟล์มุมด้านซ้ายนะครับ เลือกคำว่า Open Show Folder นะครับ ให้หาไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับก็ อย่างที่เมื่อกี้ก็เราเลือกคำว่า show 01 นะครับ .shw นะครับ ก็กดแค่นี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Copy ใส่แฟลชไดรฟ์ของเราไปนะครับถ้ามาที่บอร์ดนะครับก็ เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับแล้วก็ไปเลือกที่ Setup นะครับ แล้วก็คลิกคำว่า Load Show นะครับ กด Yes 1ครั้งนะครับเปลี่ยนเป็น by date นะครับก็จะเจอตัวชื่อโชว์ไฟล์ของเรานะกดคลิก1ครั้งครับให้ดู dialog ด้านล่างนะครับจะเขียนว่า show load เรียบร้อยนะครับแบบนี้ตัวโปรแกรม MagicQ PC นะครับนอกจากจะเป็นโปรแกรมที่โหลดได้ฟรีและติดตั้งใช้งานได้ง่ายๆแล้วครับจริงๆมันสามารถต่อผ่าน ArcNet นะครับแล้วก็ส่งสัญญาณผ่านไปที่โคมไฟของเพื่อนๆได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีการซื้อ license หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นโปรแกรมที่น่าใช้มากๆนะครับสำหรับ ChamSys 101 ครับก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้ามีคอมเมนต์หรืออยากให้เราแนะนำเนื้อหาแบบไหนนะครับก็แนะนำได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วเจอกันครับผม